สวัสดีครับผมกุ๊กจาก 425 Audio ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังไร้สายตัวใหม่จากทาง Edifier นั่นก็คือเจ้า Edifier W240TN มันจะเป็นยังไง มันจะเสียงดีไหม มันจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ก็คือเจ้า Edifier W240TN นะครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูดีไซน์หรือภาพรวมของหูฟังเนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านดูภายในกล่องก่อนว่าภายในกล่องเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ก็คือเจ้ากล่องของ Edifier W240TN นะครับ เปิดกล่องออกมาก่อนเลย เปิดกล่องออกมาปุ๊บตอนแรกอันนี้ก็คือบล็อกของหูฟังนะครับ ที่หูฟังเวลาทุกท่านเปิดออกมาเนี่ยมันจะอยู่ท่านี้ แล้วก็มีพลาสติกห่อ ก็พอหยิบหูฟังออกมาปุ๊บข้างบนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกล่อง Accessory นะครับผมข้างในนะครับแถมสายชาร์จ USB-C มาให้นะครับ 1 เส้น แล้วก็มีพวกคู่มือการใช้งานนะครับผมจุกหูฟังนี่ครับนี่คือจุกหูฟังของ 240TN นะครับนี่ใส่ตลับมาให้อย่างดีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ S M L นะครับ Accessory โดยรวมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับมีหูฟังมีสายชาร์จ มีจุกแถมมาให้ 3 คู่ครับคราวนี้เรามาดูดีไซน์ของหูฟัง Edifier W240TN กันบ้างนะครับ นี่ก็คือหน้าตากล่องชาร์จของ W240TN นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ Edifier TWS 1 Pro มาก่อน ก็จะคุ้นเคยกับดีไซน์กล่องชาร์จนี้เป็นอย่างดีนะครับ มีขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะครับ ใส่กระเป๋ากางเกงได้สบายมากๆเลย ด้านหน้าจะยังไม่มีอะไรนะจะเป็น plain อยู่เลย แต่พอมาด้านหลังแล้วเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จ USB-C ข้างๆ ช่องเสียบสายชาร์จเนี่ยก็จะเป็นปุ่มกดเข้าโหมด pairing หรือว่าโหมดต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านในของกล่องชาร์จกันบ้างนะครับ โอเค ค่อยๆเปิด โอ้โห โอ้โห ฝากล่องชาร์จทำมาดีมาก ผมอยากให้ดูฝากล่องชาร์จมากๆเลย เปิดแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟ LED ตรงนี้นะฮะ LED นี่ไฟ LED คล้ายๆกับ Edifier NeoBuds Pro เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังกันบ้าง นี่คือตัวหูฟังนะครับ ตัวถังของหูฟังเนี่ยค่อนข้างมีดีไซน์มีขนาดเล็กนะครับผมใส่แล้วไม่ยื่นออกจากหูมากนะฮะ อันนี้คือด้านนอกของหูฟังนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เวลาฟังก์ชันเนี่ยจะใช้เป็นระบบสัมผัส แต่จริงๆไม่ใช่ ตัวนี้จะควบคุมโดยการใช้แบบปุ่มกดนะครับผม นี่ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้ อยู่บนโลโก้เลย นี่ก็คือดีไซน์โดยรวมของ W240TN Edifier ครับผม มาดูกันที่เรื่องของสเปคของเจ้า W240TN กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เจ้า Edifier W240TN นะครับ เป็นหูฟัง 2 driver นะครับ เป็น 2 driver แบบไม่ใช่ Hybrid Driver นะครับ เป็น Dual Driver ก็คือใช้ driver ชนิดเดียวกัน 2 ตัว ซึ่งเป็น Driver Dynamic นะครับสำหรับเจ้า W240TN Driver Dynamic ดอกแรกนะครับจะมีขนาด 10 มิลลิเมตรนะครับใช้สำหรับขับเสียงย่านต่ำโดยเฉพาะ Driver อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Tweeter นะครับสำหรับขับย่านเสียงกลางและย่านเสียงแหลมนั่นเองนะครับซึ่งจูนตัดแบ่ง crossover ย่านเสียงของแต่ละ driver มาได้อย่างดีมาก ๆ เลยนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ เจ้า W240TN นะครับ เชื่อมต่อด้วย Bluetooth 5.3 นะครับ มีได้รับมาตรฐานการกันฝุ่นและเหงื่อระดับ IP55 ซึ่งก็ตอบโจทย์และเพียงพอต่อการใส่เข้าฟิตเนสไปออกกำลังกายวิ่งนอกสถานที่ได้ด้วยนะครับ Edifier W240TN นะครับมาพร้อมกับระบบ Active Noise Cancelling นะครับผมหูฟังเนี่ยจะกันเสียงรอบๆตัวเพื่อให้เสียงเพลงของเราเนี่ยชัดขึ้นนะครับไม่มีเสียงรอบๆตัวรั่วเข้ามาในหูฟัง แน่นอนว่ามี ANC แล้วก็ต้องมาพร้อมกับโหมดดูดเสียงรอบข้าง Ambient Sound นะครับตัวนี้ก็มีให้มาเหมือนกันนะครับ Edifier W240TN นะครับยังรองรับแอปพลิเคชัน Edifier Connect ด้วยนะครับที่จะมีให้บริการทั้ง iOS และ Android นะครับภายในแอปนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเช็คแบตเตอรี่หูฟังแต่ละข้างได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับเสียงเอฟเฟกต์นะครับได้ 2 แบบนะครับนั่นก็คือแบบ Dynamic นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ Classic นะครับที่จะให้โทนเสียงที่มัน soft ลงเดี๋ยวผมจะลง detail เรื่องเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่เพียงแค่นั้นครับผมสามารถที่จะปรับ EQ เสียงได้แบบ manual ถ้าเกิดว่าใครชอบปรับ EQ เสียงเองแบบ manual เนี่ย รับรองว่าตัวนี้ย่านราคา 2,000 ปรับได้ปรับมันแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆของเจ้า Edifier W240TN นั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูเรื่องของการใช้งานจริงนะครับผมว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเสียงจะเป็นยังไงไมค์จะเป็นยังไง ANC จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวของผมบ้างนะครับกับเจ้า Edifier W240TN นะครับว่ามีอะไรเด่นมีอะไรที่ต้องสังเกตบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยคือเรื่องสวมใส่นะครับ เท่าที่ผมได้ลองสวมใส่เจ้า Edifier W240TN ฟังเพลงในชีวิตประจำวันมาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นหูฟังที่ใส่สบายมากๆนะครับผมก็คือผมสามารถที่จะใส่ได้ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนิดหน่อยเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าแบบไม่ได้รู้สึกเมื่อยหูอะไรนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใส่ไปนานๆหน่อยเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเคืองๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังรู้สึกแบบสามารถที่จะใส่ต่อไปได้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเจ้า Edifier W240TN เนี่ยมาพร้อมกับระบบตัดเสียงรอบข้าง Active Noise Cancelling ด้วยนะครับแล้วก็จากการใช้งานในชีวิตประจำวันของผมเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าใน rate ราคา 2,000 กลางๆนะครับ Edifier W240TN เป็นหนึ่งในหูฟังที่มี ANC ที่ตัดได้เงียบที่สุดในย่านราคานี้นะครับผมอันนี้ไม่ได้โม้นะครับผมคือผมได้ลองเทียบกับหูฟังตัวอื่นๆที่ราคาใกล้ๆกันแล้วเนี่ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าเจ้า W240TN เนี่ยจะมีความแบบมีเขาตัดเสียงได้เงียบแล้วแบบรู้สึกว่ามันเด่นกว่านะครับผมเวลาแบบใส่เข้าไปแล้วเปิดโหมดแล้วเนี่ยคือรู้สึกว่าแบบมันวูบเลยในส่วนของโหมดดูดเสียงรอบข้างนะครับเจ้า Ambient Sound ตัวนี้ทำได้ดีครับผมให้รายละเอียดเสียงรอบๆตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะใสชัดแล้วก็ เป็นธรรมชาตินะครับ มีความดิจิตอลน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ยินเสียงรอบๆตัวให้ดังกว่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับระดับได้ในแอปพลิเคชันของ Edifier Connect นะครับผม ในส่วนของการคุยโทรศัพท์นะครับ จากการทดสอบใช้งานคุยโทรศัพท์กับหูฟังตัวนี้ในประสบการณ์ของผมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยใส่คุยในที่เงียบอย่างเช่นในออฟฟิศแบบนี้นะฮะปลายสายยังได้ยินเสียงเราชัดเจนอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงรบกวนมหาศาลเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะจัดว่าอยู่ในระดับที่พอสื่อสารได้นะครับ ไม่ถึงกับคมชัด แล้วก็ไม่ถึงกับตัดเสียงรบกวนได้ดีขนาดนั้นนะครับ ผมสังเกตว่าระบบตัดเสียงรบกวนของมันเนี่ยแอบมีตัดไปโดนเสียงพูดของเราด้วยทำให้ปลายสายฟังลำบากในระดับหนึ่งเลย ในส่วนของการใช้ดูหนัง Netflix นะครับผมแล้วก็ใช้เรื่องเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวผมขอเริ่มจากการใช้ดูหนังก่อนละกันเนาะจากที่ผมได้ลองทดสอบนะครับ เสียงตรงภาพดีนะครับ ผมไม่รู้สึก delay เลยนะครับผมก็คือเสียงตรงกับภาพเป็นอย่างดีนั่นเองก็สามารถที่จะใช้ดูหนังดูซีรีส์ได้ในชีวิตประจำวันได้สบายๆมากเลย ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะแอบประทับใจนะครับ ผมได้ลองใช้ทดสอบเล่นเกมของพวก PUBG แล้วพวก Apex นะครับผมใน iOS หน่อยนะ ขอเริ่มที่ iOS แบบยังไม่เปิด game mode นะ delay น้อยมากๆอยู่แล้ว แต่มันก็ยังรู้สึก delay อยู่นะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เปิด game mode แล้วอ่ะ มันรู้สึกแบบเสียงมันตรงแบบมันติดนิ้วเลย เวลากดยิงก็คือติดนิ้วโป้งเลย กดปุ๊บเสียงออกปั๊บตรงนิ้วโป้งเลยนะครับ แล้วก็ได้ลองทดสอบกับ Android แล้วนะครับ Android เนี่ยอาจจะมี delay หน่วงกว่า iOS อยู่เล็กน้อย แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่แทบไม่รู้สึกสามารถที่จะใช้เล่นเกมได้แบบแทบไร้ delay เลยนะครับผม คราวนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับเท่าที่ผมได้ลองทดสอบฟังแล้วนะครับ Edifier W240TN เนี่ย ให้โทนเสียงแนวฟังสนุกลุกเร้านะครับ ใครชอบเสียงแนวแบบเบสกระหึ่มหนักๆ โดยที่อยากได้รายละเอียดของเสียงร้องและเสียงแหลมที่ช่างชัดเจนอยู่เนี่ย ผมว่าโดนเสียงของ W240TN ตัวนี้ตกแน่นอนนะครับ ขอเริ่มที่เสียงเบสก่อนเลยนะครับ เสียงเบสตัวเนี้ยผมว่าเขาทำเสียงเบสออกมาได้ดีเกินราคามากๆนะครับ เสียงเบสของเขาเนี่ยมีความสมดุลนะครับผมชัดทั้งหัวโน้ตนะครับ ในขณะที่รักษามวลเสียงของ sub bass เนี่ยเอาไว้ได้อย่างดีทำให้ภาพรวมของเบสเนี่ยฟังแล้วมันรู้สึกสมดุลนะครับ การเก็บตัวของเบสเนี่ยไม่ช้าและไม่เร็วเกินไปนะครับทำให้เวลาเราฟังเพลงเร็วเนี่ยหางเสียงเบสจะไม่ไปกวนโน้ตตัวต่อไป และไม่ไปกวนกับเสียงร้องด้วยนะครับ เป็นเบสที่ฟังกระหึ่มแต่ยังฟังสะอาดมากๆ แล้วในขณะที่ใช้ฟังเพลงช้าเนี่ยหางเบสก็ไม่ได้เก็บเร็วเกินไปจนทำให้ภาพรวมของจังหวะเนี่ยฟังดูโล่งนะครับ ใครชอบเบสแนวเนี้ยน่าจะชอบเสียงของเจ้า W240TN แน่นอนนะครับ มันในเรื่องของเสียงร้องนะครับ ตัวนี้เสียงกลางทำมาได้ดีเช่นเดียวกันครับ เสียงกลางของตัวนี้นะครับจะออกพุ่งหน้านะครับ ไม่ได้ออกถอยหลังนะครับ เสียงร้องเนี่ยจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้ผู้ฟังมากๆนะครับ ในขณะที่รายละเอียดของกีตาร์แล้วก็เสียงคีย์บอร์ดเนี่ยให้รายละเอียดเนี่ยได้ชัดใส แล้วก็รู้สึกจับต้องได้ ใครชอบแบบแนวแบบเบสกระหึ่มแต่ยังอยากได้เสียงร้องที่มันฟังดูใหญ่ดู ตัวนี้ตอบโจทย์ มาที่เรื่องเสียงแหลมกันบ้างนะครับผมเสียงแหลมของเจ้าตัวนี้จะออกแนวพริ้วเรียบร้อยนะครับไม่ได้สว่างจัดจ้านจนฟังแล้วกวนหู จัดอยู่ในระดับกลางๆที่แบบฟังแล้วรู้สึกแบบไม่รู้สึกขาดนะครับพวกเสียงเครื่องเป่าเสียงฉาบแฉเนี่ยได้ยินชัดเจนดี แล้วก็ให้เนื้อเสียงที่เนียนไม่มีสากเสี้ยนตำหูเลยนะครับผมมาที่เรื่องสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของเวทีเสียงและมิติเสียงนะครับเวทีเสียงและมิติเสียงของ Edifier W240TN นะครับจะโดดเด่นในเรื่องของด้านกว้างนะครับเวลาเราฟังเพลงพวกเพลงป๊อปสมัยใหม่อย่างเช่น The Weeknd หรือว่า Daft Punk เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเสียงดนตรีที่อยู่ริมสุดซ้ายขวาเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบ มันหลุดเลยหูออกไปนิดนึงนะครับมันกว้างในด้านกว้างนะครับแต่ว่ามิติก็สามารถที่จะลงได้ลึกในระดับปานกลาง การแยกชิ้นดนตรีตัวนี้จะไม่ได้แยกชิ้นดนตรีจนฟังแล้วรู้สึกว่าฉีกขาดออกจากกันนะครับแต่ว่าแยกในระยะที่แบบอยู่ในระยะที่แบบฟังกำลังมีช่องไฟนะครับจะให้แบบออกไปทางภาพรวมที่ฟังแล้วดูกลมแล้วดูเป็นวงดนตรีมากกว่านะครับส่วนแนวเพลงที่ผมคิดว่ามันฟังแล้วโดดเด่นมากๆเลยนั่นก็คือเพลงป๊อปนะครับเพลงป๊อปนี่ผมเน้นหนักมากนะครับตัวนี้ฟังเพลงป๊อปสนุกมากๆเพลงที่เขาจะโดดเด่นในย่านเสียงต่ำเสียงเบสนะครับฟังกับตัวนี้สนุกมากๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประสบการณ์ใช้งานส่วนตัวของผมกับเจ้า Edifier W240TN นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปทดสอบเรื่องของไมโครโฟนการคุยโทรศัพท์ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับทดสอบในเรื่องของการเล่นเกมนะครับว่ามันจะ delay มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์ของ Edifier W240TN ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนฮัลโหล test สวัสดีครับฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับ
ครับนี่คือไฟของ Edifier W240TN ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test สวัสดีครับสวัสดีครับ1 2 3 4ครับ test ครับ
มาถึงช่วงสรุปสุดท้ายของ Edifier W240TN แล้วนะครับว่ามันตอบโจทย์ใครบ้างนะครับซึ่งหลังจากที่ผมได้ทดสอบใช้งานทุกๆด้านมาแล้วนะครับต้องขอบอกเลยว่า Edifier W240TN นะครับ ตอบโจทย์กับผู้ที่มองหาหูฟัง True Wireless ย่านราคา 2,000 กลางๆ เน้นฟังเพลงเป็นหลักนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยจะตอบโจทย์กับผู้ที่ชอบแนวฟังสนุกนะครับ ชอบเบสลูกกว้างๆใหญ่ๆ โดยขณะที่ยังให้เสียงร้องที่แบบรู้สึกอยู่ดังอยู่ใกล้ตัวนะครับ แล้วก็ให้เสียงแหลมในระดับพอดีพอดี ไม่แหลมจัดไปแล้วก็ไม่ทู่ไปนั่นเองนะครับ เสริมด้วย Active Noise Cancelling นะครับที่ผมทดสอบแล้วว่ามันเงียบมากๆนะครับ ซึ่งจะช่วยเสริมในเรื่องของการฟังเพลงได้ในทุกสภาพแวดล้อมนะครับผม แต่ว่าจุดสังเกตนะครับก็คือเรื่องของไมโครโฟนนะครับ ใครที่แบบว่าเน้นคุยโทรศัพท์ด้วยเนี่ย ตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ใครที่มองหาหูฟัง True Wireless ย่านราคา 2,000 กลางๆ ที่ให้เสียงดีที่สุด แล้วมี ANC ที่แข็งแรงที่สุด Edifier W240TN เป็นหนึ่งตัวที่ท่านห้ามพลาดอย่างยิ่งเลยครับผมสำหรับใครที่สนใจ Edifier W240TN ก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับผมสามารถที่จะสั่งซื้อกับเราได้ที่ www.425degree.com นะครับ รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ